วันนี้เราขอย้อนเวลาพาคุณกลับไปเที่ยวงานวันเด็กสร้างสรรค์ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ปี 2558 กันที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ งานนี้ก็เปิดพิพิธภัณฑ์ให้เด็กๆเข้าชมฟรีตลอดทั้งวันเลยนะคะ นอกจากจะได้รับความรู้จากการเข้าชมพิพิธภัณฑ์แล้ว เด็กๆยังได้สนุกสนานกับกิจกรรมภายในงานมากมาย อาทิ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง วันเด็กเสียงใสขวัญใจนครปฐม รอบชิงชนะเลิศ ประจำปี 2558 ซึ่งน้องๆหนูๆเขาก็แข่งขันโชว์พลังลูกคออย่างเต็มที่ แบบที่เห็นกันนี่แหละค่ะ
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่ใส ผ่องแผ้ว ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ
งานนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกพีระพุ่มพิเชษฐ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดงาน พร้อมมอบรางวัลและทุนการศึกษาให้น้องๆ ที่ชนะการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่ง วันเด็กเสียงใสขวัญใจนครปฐม และรางวัลการประกวดมัคคุเทศก์น้อยหุ่นขี้ผึ้งอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ ให้น้องๆได้เล่นสนุกสนาน แถมรับขนมและของที่ระลึกกลับบ้านไปอีกเพียบเลยนะคะ
แล้วในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็มีหลายอย่างเลยค่ะที่น่าสนใจ อย่างเช่น ประวัติของท่านสุนทรภู่วรรณคดีต่างๆสำหรับการเลิกทาสแล้วก็มีสมเด็จย่าด้วยนะคะ มีพระพุทธเจ้าด้วยค่ะ แค่นี้นะคะก็ทำให้แบบรู้สึกเชิญชวนอยากจะเข้าไปในชมพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะหนูอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนดีของในสังคม เป็นตั้งใจเรียนทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจค่ะ